แม่นนะเฮ็ดหยังวะพี่น้องจ๋าฉันเห็นบ่ฮากเห็นบ่
อันเดียวกัน
ลักษณะมันเห็นบ่
เบิ่งเด้อเบิ่งใกล้ๆเด้อ
เนาะ
นี่
แต่ว่าอันนี้เพิ่นยัง
ตูม
ยังตูมอยู่ยังบ่โรยขนาด เหมือนอันนั้น บ่เห็นบ่โหในโพนผู้
ใช่
แสดงว่าบ่เห็น
บ่มี ท่านี้แหละสามดอกนี่แหละ
อืม
โอ้เนี่ยเดี๋ยวนะโอ้ฮะดิ โอ้ย ไม่เห็นนี่นะมันอยู่ใต้ใบไม้ นี่จ้ะดอกตูมค่ะมันจะเป็นแบบนี้แหละเฮ็ดหยังนี่ เนี่ย พากันออกมาหารถแล้วจ้ะนี่จ้ะผลงาน ก็มองจนล้น นี่แหละ เฮ็ดหยังนี่พี่น้อง
กินได้หรือบ่จ้ะพี่น้องจ๋า
นะ นี่หน้าตามัน ลักษณะ อุ้ยผลงานของเราวันนี้
เห็นเป็นเฮ็ดเก็บอย่างเดียวเด้อจะขึ้นได้บ่เนาะ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง สวัสดีเช้าวัน
วันศุกร์
ศุกร์
โอ้รวย
พากันเลาะป่าอีกแล้วจ้า สิไปนา ก่อนไปแวะเก็บหมัก
สวัสดีจ้ะพี่น้องจ๋า
แวะเก็บหมักผีพ่วนก่อนนี่สุกแล้ว
มาผีพ่นสุกแล้วตัวอะไรกินก็ไม่รู้
เด็ดออกกระโลกกระแต
มีเหรอกระรอก
มีแหละโอกระแตว่าพิษ กระแตน้อยค่ะ มีอีกพวงนึง ต้นนี้เราเคยมาเก็บกันบ่อยๆแวะเบิ่งทางไปนาจ้ะแล้วก็จะไปเบิ่งอยู่นานำอยู่นาจักกระซุกไปแล้ว ตอนหน้าหน้าขา
อ้าว
เนี่ย <laughs>
ตาสูงจ้ะพี่น้องจ๋า โอ้ย
น่ะเลือกออกหน่วยใดที่มัน มีตัวอะไรเจาะแล้วก็
ยังมีอยากมันยังมีตัวอยากกินนำอยู่เนาะ
เดี๋ยวผลไม้ป่าเนาะ ผลไม้ที่เริ่ม
ปีหนึ่งได้กินครั้งหนึ่งเนาะ
ปีละครั้งมันออกหมาก แล้วมันก็หากินยากบางพื้นที่บ่มีเลยพี่น้องบอกเอาเม็ดเพาะให้แน่
<laughs> นี่เหรอ
นั่นแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวสิเอาที่แบบมีอยู่เด็ดทิมด้วยสันเดี๋ยวเขาเอาไปเพาะนี่นี่นี่เม็ดที่แมงกินนี่นะ
อืม
เออเดี๋ยวเขาเอาไปเพาะ
ลอง ลองเพาะเบิ่งเนาะ
แม่ถ้ามันงอกอะถ้ามันขึ้นกะเดี๋ยวส่งให้พี่น้องที่อยากได้ผู้ หน่วยเขียวมันยังบูดข้างบนผู้ อันนี้ต้องเอาไม้มาสอยถ้ามันซุกไม่งั้นก็ต้องปล่อยให้มันหล่นทิ่ม มันสูงแหงมันขึ้นบ่ได้ ไปมันนี้ไปนากันต่อจ้าไปเบิ่งว่านาเฮาสิมีอย่างให้หาให้เฮาหาอยู่หากินเนี่ยเนาะ พี่น้องจ้าสติ๊กเห็นเห็ดปวกสโลแวะโดน คือมีป่าข้างทางลองแวะเบิ่งจ้ะ เห็น นี่ อุ้ยมันคือฮกแทละบัดนี้ เข้าไปได้บุฮะผู้พี่น้องเห็นบอกขาวๆบุ
บ่ค่ะ
เห็ดเลยเห็ดปวกเลยนี่ค่ะเห็ดปวกจิก มามาทางพี่มาทางพี่ น่าจะเข้าง่ายกว่า พี่มาทางพี่ก่อน ทางนั้นมันเข้ายาก
น้ำไม่เงียง
มีตูมบ่เนาะ เห็นแต่บานพี่เข้ามาพี่ นี่จ้ะ อืมนั่นดิ เห็ดปวก
เห็ดผงน้อย
นี่เด็ บานแล้ว เอาไปไปผูก
เอ้าคือออกแบบนี้
หมูนึ่งอยู่เอ้าเก็บนี่ก่อน
เอ้าเห็ดปลูกอย่างที่ดอกแบบนี้สะ
นี่แหละเห็ดปวกเขาแหละปวกจิก เอาเก็บเลย ปาดเอาโลดมันบานเลย อืม โอ้ นี่เด็
นี่บอกเห็ดปลูกจิก
นี่แหละมันบานเลยเอา
พอได้เก็บอยู่ได้เนาะ
พอได้เก็บอยู่อ่า มามาทางพี่
เนาะตอนแรกเห็นนึกว่าเห็ดผีเบื่อ เห็ดเบื่อเพิ่นนะ
<laughs> เห็ดปวก มามาพี่ ลามมาพี่
มันจะมีดอกตูมมันอยู่บ่ใต้ใบ
อืมบ่น่ามีดอกเพราะว่ามันบานแล้วอืม
มันโรยแล้วเหรอ
มันบานเฮงเลย เออถ้าแบบมันเห็นซุบๆอยู่มันอาจจะมีดอก อืมปวก พี่ มาพี่
นี่ดินี่ดิ เอาแต่มันก็โรยเลยเนาะ
อืมมันบานแหงจะค่อยจับมัน จับแหงหลาย <laughs> ดอกมันบางแหงขนาดเลย เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งโดนนาเนาะเผื่อมันออกเนาะ
อืม
มาเจออีกแล้วจ้าคุณนะ ย่างมาน้อยนึงก็เจออีกหมู่เดียวกันนี่แหละ
โอ้
ก็เก็บเห็ดปวกคือกันเด้อทางกระบี่ก็เก็บเห็ดปวก อยู่ทางนี้ก็เก็บเห็ดปวกเด้อมือนี่ สติ๊ก คุยกันตัดสินใจปะไปเบิ่งนาเพิ่นวะ มือนี่เฮาสิบ่ไปดอกไอหาเห็ดดินค่ะ แม่มาแล้วก็บ่ผิดหวังจ้ะ บ่เหาะนาซ้ำอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขอถ่ายรูปเนี่ยแดงไปที่ดู เซลฟี่ไว้เป็นรูปหน้าปกก็ค่อยๆดูเออเอออู้ยุงเนาะ โอ้ยบ่แม่นยุงมดลิ้น
<laughs> นี่นี่นี่
มดลิ้นมดลิ้นมดลิ้นตอดโอ้ยโอ้ยโอ้ยมดลิ้นหรือมดตะนอยอุ้ย
นี่นี่ ว่าแต่หน่อย
มีบ่มีเต่าไต่ขึ้นพ่อขึ้นแพบ่
มี
เฮ้ย พี่น้องพุ่นน่ะ ใส่สติ๊กแล้วพุ่น
นั่งเลยนั่ง
จนสะเดิด อืมเอาเอาเก็บก่อนกันเลยก็สิเซลฟี่ฉันดอก
โอ้ยน้ำก็พอน้ำจ้ะพี่น้อง น้ำก็พอน้ำเด้อ มดตะหน่อยก็พอมดตะหน่อย
อุปสรรคนี่เนาะ
<laughs> อุปสรรค
เออ หาอยู่หากินจ้ะ แต่ละมือเฮาก็บ่รู้ดอกว่าเฮาสิ เจอหยังแน่ เขาป่ามาดงก็ได้ นะช่อนี้สวยมากอ้อเซลฟี่ในมือก่อน เห็ดปวก ดอกบานๆอ่ะ ตัดขาจวดโลดบัดนี้เอาเลาะหาต่อจ้ะ มีอยู่บททางนี้ เสียดายแต่เจอตอนบานนี่แหละ น้องเข้ามาอีกดอนนึงจ้ะนี่มาเจอเห็ดอันนี้เป็นหมู่เลย
เป็นหมูหรือตั้งอยู่ข้างหลัง
นี่นี่ เห็ดหนามอมมันบอกพี่น้องเห็ดหนาแหล่หนามอมบอกมันออกสี เขียวๆเด้อ สอง สามสี่พี่น้องว่าเอามีดปาดแบบนี้มันสิบ่ขึ้นแม่นบอกพี่น้อง เขาต้องเด็ดขึ้นมาเพิ่นว่า
ถอนถอนขึ้นมาได้นี่เหรอ
เออถอนขึ้นมาแล้วค่อยมาตัดขาเอาแบบนี้
อ๋อ
นี่ เป็นหมู
โอ้เป็นหมูใหญ่
หมูใหญ่เลยคน วาดลามเต็มเลย นี่นี่มามา ไปฝั่งคุณก็ได้อ่ะ ใต้ใบไม้นี่แม่นคืน เอาเด็ดขึ้นมาดูสัตว์เด็ดขึ้นมาปาดคือเพิ่นเว้าดู อย่าปาดในดินดู หลายคนบอกก็เชื่อไว้ มันบ่แม่นเรื่องเสียหายกันเนาะ
จ้า
อ่ะแบบนี้ยัดเข้ามา พี่ ใต้ใบไม้จ้ะ มีอีกบอกใต้ใบไม้นี่ก็เกิดมันก็ได้นั่นน่ะ น้อยก็ยังอยู่ เป็นยัง
ลามไปบ่
เฮ็ดบัน มาหาไปเจอ โอ้หมูบักใหญ่เลยจ้ะ อ่ะเจอค่อยถ่ายพี่น้องมึงอีก เลาะหาหมูมันก่อนจ้ะ เจอเห็ดถ่านจ้ะพี่น้องนี่เห็ดถ่านเลือด
ถ่านยังอันนี้
นั่นแหละเห็ดถ่านเลือดนั่นแหละ
เหมือนกันเหรอ
เหมือนกัน
อุ้ย
ดอกใหญ่ๆหนาๆ
คือดอกใหญ่แท้ล่ะ
ดึงขึ้นมาเลยดอกเห็ดเราไม่ต้องปาด อ่านั่นแหละดึงขึ้นไปนั่นแหละแล้วค่อยมาปาดข้างบนนั่นแหละ เอาให้ถึกใจพี่น้องแล้ว พี่อีกดอกนึงเดี๋ยวก็เขี่ยหาหมูมัน อีกดอกนึงพี่ใส่ติ๊กเก็บเองก็ได้ ปึ๊บปึ๊บโอ้ยเถ่าเราบ่ดอกนึงโอ้ยยังไหวอยู่ นะตัดขาแบบนี้
โอ้ยขาเฮ็ดก็ได้
สะใจมากคุณ ดอกยังน้อยอยู่ได้แบบนี้
ยังได้
โอ้ถมเห็ดปวกเอาแล้ว เอาเขี่ยหาหมูมันดูแบบนี้แต่เก่ามันจะออกเป็นหมูเนาะ
สามจ้าพี่น้องจ้า
อุ้ยเจอหมูมันแล้ว
นี่มันมีหมูจ้า
โอเซฟี่ก็แป๊บนึง เอาเห็ดยิ้มหน่อย เห็ดถ่านเลือด เก็บเลยแบบนี้นั่นแหละดึงขึ้นมา
ดอกบักใหญ่เลยจ้ะพี่น้อง
ดึงขึ้นมา ดึงขึ้นมา นะสามดอกพอแกง
อุ้ยหุ่น
ฮึ ปาดอันนี้พุ่นพุ่นพี่น้องโอ้ยนี่ไงนี่ไงอุ้ยเต็มเลยเฮ้ยบ่แม่นเหยียบเราบอก
เหยียบเลย
นี่ดินี่ดิอีกดอกนึงเอาเอาใส่ก่อน ค่อยไปตัดขาอยู่เงินก็ได้เก็บก่อน นี่นี่นี่อีกดอกนึง
พอได้ม่วนพี่น้องจ้า
เฮ้ยบ่แม่นเหยียบบ่หรอ
พอได้ม่วนพอได้ม่วนพี่น้องจ้า
เอาเขี่ยก่อน
ป่าหกเนาะ
อ่าหก
ป่ามันหกจ้า
ใบไม้มันหนามันหนากว่าเขี่ยน้ำเด้อยันเหยียบ นี่ เอาดอกนี้ก่อนเด้อ นี่นี่นี่น่ะ
เออดอกเปิ้งเซิงเลยพี่น้อง
อุ้ย ออนโซนน้ำมืออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้านะ ว้า มีแบบแถวนี้มีดอกนี่นี่ไงเขี่ยแล้วนี่
นี่ดอกนี่ ในห้องเป็นแหย่งอยู่จ้ะพี่น้อง
นี่ดิ ยันเหยียบได้แต่เขี่ยไปก่อนแล้ว ใส่ดอกที่เราเห็นแนมมาฮะ
นี่จ้ะ ขออนุญาตเขี่ยก่อนจ้ะพี่น้อง
สองดอก
เดี๋ยวสิได้เยี่ยม
แม่นอย่างดอกเนาะ
เพราะว่าอันนี้เพิ่น
หน้ามันแตกๆกันนี่เพราะว่ามันแรงเด้อจ้ะ เห็ดถ่านนี่แหละ
ฝนบ่ตกหลายมื้อแล้วเนาะ
นี่อุ้ย หมูบักใหญ่เอาเคี่ยตอกเคี่ยตอก เจอเขาถ่ายพี่น้องเบิ่งจ้ะปุ๊สิเขี่ยไปทางปุ๊ฮกฮกปุ๊ อยู่ใต้ใบไม้นี่แหละ
พอได้เก็บจ้ะพี่น้องจ้ะ
อืม อืม
ดอกยังแข็งอยู่เด้อจ้ะบานจ้ะ
มันจะหกแคบนี่นี่ฮันอุ้ย เอาดอกมันนะจ๊ะ นี่
นั่งได้อยู่
ล้างได้อยู่ ล้างก็ล้างง่ายมันบ่อยนี่
มันบ่มี
มันบ่เปื้อนแหงโอ้ย
ดินทรายเนาะบ่เปื้อนดิน
เกือบโรยเลยเนาะ
เกือบโล
ผู้ดอกผู้ ปึงเซิงอยู่ นี่จ้ะ มันออกเป็นหมู่ไหมอยู่ป่าเห็นไหม นี่ น่ะดอกบางใหญ่เลย นี่
ออกเป็นหมู่อะไรเด้อออกเป็นหมู่เป็นกลุ่มนะเฮ็ดรุ่นเฮ็ดแบบนี้ต้องเขี่ยแหละ
ออกเป็นหมู่
ป่ามันหก
นี่จ้ะหน้าตามัน เห็นแวบๆเห็นแวบๆเป็นผีดอกนึง ใต้ใบไม้นี่ได้มีแบบ
ที่นี่ดอกนี่
เขี่ยก่อนโหเออ โอ้ดอกบักโอ้ดอกกำลังแซ่บเลยนะ ดอกยังน้อยอยู่
เห็นแวบๆเลย
นี่ดิ นี่ดิ เผาแล้วบ่นี่มึงดูใต้ใบไม้เห็นบ่ กลางต้นผักติ้วนี่ นี่แหละ
อืมโรยอยู่นะได้แข็งอยู่
อืม ออกออกเป็นหมู่เลยแถวนี้ จะเจอนี่ต้องเขี่ย เบิดยังหมูนี่บัดนี้ลามดูบ่
ลองเขี่ยมันกันเด้อ
เขี่ยไปจ้ะ
เขี่ยมันกันเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า
เจอเห็ดถ่านอีกแล้วจ้า เห็ดถ่านเลือด เมื่อกี้นี่ตัดขาเลยมันออกเป็นสีเลือดจะตกตกใจ
อืมตกใจนึกว่าเลือดเลือดเลือดยั้งเนี่ยมือเพิ่นมา
นี่อีกข้างสิ
แดงอหลีได้จ้ะ แดงคือจังเลือดอหลีเนาะ
อืมถ่านเลือดนี่
ตกใจตัว ว่าแม่นตัวเจ้าของตีอยู่
แล้วก็หาหมูมันเอาสำนี้ก่อนนี่เด็กอีกดอกนึง
แค่ขาเลือดอดีตตัวนะ
เห็ดถ่าน ถ่านเลือด
เนาะ มาดู
มันมันยางมันออกอ่ะมันเป็นสีแบบนี้
อืม
นี่พี่น้อง มันเป็นแดงๆ
นอนอยู่เลย
เห็ดถ่านเลือดสมซื่อเนาะ หาหมูมันดูแบบนี้เจอสามสี่ดอกละ มันออกสำนี้บอก เจอหมูเพิ่นละ คิดว่าใช่นะถ้าบ่แม่นก็ฮึเก็บเห็ดเบื่อเต็มกระมองเลย <laughs> ถ้าบ่แม่นก็เก็บไปไปถามผู้เฒ่าอีกทีกินบ่ได้ก็เอาทิ้มต่อหันแหละ แต่น่าจะแม่นอยู่ดอกเห็ดถ่านเลื่อนเลยเนาะพี่น้องเนาะ มีอีกไหม ออกกันห่างๆอยู่แต่ก็หมู่เดียวกันอยู่จ้ะ
ยังได้อยู่
โรยบะ
ยังได้อยู่
อืมเห็ดข่าพี่น้อง คือว่าสิบ่เจอซะแล้วมื้อนี้ เห็ดข่าดอกบานๆ แบบนี้ขูด
มันขุดง่าย
มันขูดง่ายอยากอยากเจอตอนดอกบานๆนี่แหละ ยังบ่โรยเลยเนาะ
ยัง
แข็งอยู่นี่
พอแข็ง
เต็มกระมงเลย เต็มกระมงด้วยเห็ดถ่านเลือด เจอแต่ละหมู่มิแต่หมู่ใหญ่ๆไปเลาะหากันต่อจ้ะบ่เต็มกระมงบ่เมื่อเด้อ
ยังไปยังมาถึงเป้าหมายได้ อุ้ยหลายเด้อพี่น้องเด้อ
พี่น้องจ๋า
เฮ้ย
พากันแวะลงเขามาเบิ่งเห็ดปวกเห็ดปวกโบออกจ้ะแต่เจอเห็ดนี่
โอ้ยผมเป็นป่าเลยจ้ะพี่น้องผม
ป้า มาเบิ่งมาเบิ่งเห็ดหยังให้พี่น้องเบิ่งด้วยนี่เอาไปถามก่อน นี่นี่หน้าตามัน นี่ข้างหลัง นี่ดิ กินได้บ่พี่น้องนี่เก็บก่อนเอาไปถามคนรู้ มันออกเป็นป่าเลยกระม่องกับตะกร้าเขาบ่ได้เอาเข้ามาบัดนี้แต่อันนี้เห็ดหนางัวนี่ฮะรู้อยู่นี่ เห็ดหนางัวนี่ เอาเอาใส่หมวกนี่เลย เก็บใส่หมวกนี่แหละ ลงทุนขนาดอันนี้ไว้นี่ก่อนตัวที่กองไว้ก่อนอันนี้ไปเก็บตัวใหม่พอ
ไม่ทำไมบอก
เก็บตัวใหม่ใส่ นะ
ถ้าเทียบหนังเนาะพี่น้องจ้ะ
โบจักจ้ะแต่ว่าสิเก็บไปก่อนเผื่อมันกินได้
จะไม่ได้เสียเที่ยวมาอีกรอบ
นั่นแหละไปเข้าไป ผู้นั่นก็เฮ็ด อืมผู้
เลยเหรอบ้างเนี่ย
โรยแล้วบอก
เออ
เลือกเอาว่ามันโรยแล้ว
เรา
เท่าแล้วบ่เอา
เลยละ
ปกติมองหันมันสิเฮ็ดปวกออกเพิ่นว่าเฮ็ดปวกจิกออก ก็ได้เก็บหมู่แรกเนาะก็เผื่อมันออกจากก็เริ่มมาส่องเบิ่งนี่นี่มาเอาเฮ็ดดอกนี้ก็
ออกแล้ว
มันยังนี่เขียว
ฮิตได้นี่ค่ะ
ใช่เหรอไม่ปวกเปล่า
ลอง โอ้ยตาลายแล้วพี่น้องจ๋า
เออ พุ่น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  สองดอกบักใหญ่พุ่น เฮ็ดหนางงัวแม่นบ่
แม่นอยู่ดอก
เยียบย่าอีกเก้านึง
อ้าวอ้าว <laughs> เห็นดอกคนเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าไม่ได้เห็นดอกอีกเด้อ
เห็นดอกนี้นี่เด้อ นี่เห็ดหนางงัว ดอกสีน้ำตาล อันนี้เห็ดหนางงัว
ไม่ดอกใหญ่แท้พี่น้อง
เออ
เห็ดพึ่งวึ่งเลย
อยู่ใต้ห่มยางตรงที่เขามานี่ ไปทางพุ่นบันนี่เดี๋ยวเก็บกองนั่นก่อน จักเห็ดอย่างเก็บไว้ก่อนเอาโซนดอกมันใหญ่นะ กูจูปึงเซิงอยู่ ว่าเห็ดกินได้ผัดสิว่าโอ้ย
มันเห็ดขาวแป้งสิ
บอกให้ขาวแป้งดอกบาง ขาวๆบางๆ
อันนี้มันก็ดอกหนาเนาะ
เออ
พี่น้องจ้า ถ้าเฮ็ดหยัง
จะเห็ดอย่างบรู้เก็บก่อน ถ้ากินได้ค่อยว่ากัน
เมื่อน่ะบ่
หมดละ กินบ่ได้ค่อยว่ากันเก็บสะกอน มีอยู่บ่ ไปเลาะไปทางนี้อีกจ้ะ อันนี้เห็ดหน้างัวเนาะพี่น้องเนาะ ออกแบบนี้ ใหญ่อีหลีผมเก็บเลย ขาเริ่มไอ้นั่นแล้วอยากบานเลยเด้ มีดอกตูมเนี่ยบ่ วาสนาเจอแต่รุ่นนี้บ่พูนะ ตัดออกขามันอยากโรยแล้วขานี่เอาแต่ดอกแข็งๆอยู่
ดอกยังแข็งอยู่
แต่ขานี่นอนเริ่มกินแล้วเนาะ มีบ่ มันซอนจะดอนเฮ็ด ดอก ห้าวอย่างนี้ เจอเฮ็ดนาเล
สองดอกอยู่บ่อันนี้
สองดอก บอกหลายๆเป็นหมู่คือจังเฮ็ดดอกเมื่อกี้นี่นะเนาะ
อันนี้รู้เลยว่ากินได้
อันนี้ รู้นี่ล้านเปอร์เซ็นต์ บ่มีแนวสิใส่พี่น้องล้นเลย
จ้างไหนต่อแม่นนะเฮ็ดอย่างวะ พี่น้องจ๋า ฉันเห็นบ่ห้ามเห็นบ่
อันเดียวกัน
ลักษณะมันเห็นบ่
เบิ่งเด้อเบิ่งใกล้ๆเด้อ
เนาะ
นี่
แต่ว่าอันนี้เพิ่นยัง
ตูม
ยังตูมอยู่ยังบ่โรยขนาด เหมือนอันนั้น บ่เห็นบ่โหในโพนผู้
ใช่
แสดงว่าบ่เห็น
บ่มีเท่านี้แหละสามดอกนี่
อืม
โอ้นี่เดี๋ยวนะโอ้ฮะดิ โอ้ย บ่เห็นนี่นะมันอยู่ใต้ใบไม้ นี่จ้ะดอกตูมค่ะมันจะเป็นแบบนี้แหละเฮ็ดหยังนี่ เนี่ย เอาเก็บดิเก็บไปเขี่ยโต๊ะ
นี่แหละน่าจะเป็นแบบถ้าดอกบานดอกตูมเพิ่นอะ
แมน
แต่ที่เขาเก็บเมื่อกี้นี่บานๆ
มันบานแล้ว
อืม
เขตดูผมแม่นอ้อมโพนนึงบอก เต็มโพนนึงก็บ่จัก
อยู่ในใต้
มันออกเป็นหมู่ได้อุ้ยแม่นอีดีพูดดิ เห็นขาวๆไปทางพูดเลยเอาเขี่ยด้วยสิในใต้ใบไม้นี่ จักดอก สองบ่นี่มีดอกน้อยอยู่
ดอกเดียว
อันน้อยแหง
ดอกน้อยเอาไว้ซะ
ดอกปักใหญ่เลยทีนี้ ดูดิ
ชนิดเดียวกันน่ะ
นั่นแหละ นี่ดินี่ดิมันออกเป็นหมู่ใต้ใบไม้บนนี่ดิ
นี่
โอ้สอง
นี่
สามนี่
อ้าว
ยังน้อยอยู่
ยัง
เฮ็ดหยังเก็บไว้ก่อนในอีกดอกนึง ดิเออเอาได้อยู่อันนั้นน่ะ เก็บไปถามผู้รู้ก่อน ก็เจ้าก็เสือเอามายังมันเบื่อตายก็ค่อยว่ากัน ก็หัวเจ้าของเนาะ
โรยนะ
เลยบ่
อืม ด่างได้อยู่นะ
ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่คือว่าจะกินได้บ่ได้ดอกเก็บซะก่อนเอาเขี่ยมดูตามใต้ใบไม้บนนี้ แล้วก็มีดอกตะมุตะมิอยู่ที่มันยังบ่พ้นขึ้นมา ลามไปทางภูเห็นดอกนึงแล้วขาวๆ นั่นดิ
ลามไปอืม
จะเห็นอย่างออกเป็นหมูลามไปทั่วเลย
ลามไปสิ ดอกละดอกสองดอกจ้ะพี่น้อง
นี่
แต่ว่าก็ลาม
โอ้ลามอ้อมโพนเลยอ่ะ
โอ้ เต็มโพนนะพี่น้องจ๋า
โอ้ โอ้ยมาฝั่งที่ก็แห้งหลายแบบนี้ เต็มเลย
เต็มโพนเลย
เอาละวัดใจเราบัดนี้ว่าเก็บเห็ดกินเลยเห็ดเบื่อเมื่อ
เฮ็ดยังไง
อ่ะบ่แม่นอันเดียวกันบ่ เห็ดนาเล่บ่อันนะ โรยเลยเห็ดนาเล่
ดอกได้อยู่
บอกได้อยู่บ่ ฮันเดได้บ่
ได้อันนี้แข็ง
เอาเบิ่งใกล้ๆดูบัดนี้เห็ดขาวหรือเห็ดนาเล่ ก็เห็ดนาเล่นี่ค่ะล้านเปอร์เซ็นต์กินได้ เอาส่องหาดูมีอีกบ่ถ้าบ่มีเดี๋ยวออกไปสรุปผลเห็ดกันเลย
ได้อยู่
ว่าเฮาได้หน่อยได้หลายสำใดเนาะจ้ะผลงานของเฮา พากันออกมาหารถแล้วจ้ะนี่จ้ะผลงาน ก็มองจนล้น นี่แหละ เห็ดอย่างนี้พี่น้อง
กินได้หรือบ่จ้ะพี่น้องจ๋า
นะ นี่หน้าตามัน ลักษณะ อุ้ยผลงานของเราวันนี้
เห็นเป็นเห็ดเก็บอย่างเดียวเด้อจ้ะ
เห็ดถ่านเลือดเห็ด เห็ดข่าได้หน่อยนึงจ้ะเฉพาะข้างบนหน่อยเดียวนี่ที่เหลือจะเป็นพวกเห็ดถ่านเลือดเห็ดดินหมักผีพ่วนแล้วก็เห็ดที่เจออยู่ดอนนี่แหละมานคักจ้ะ ไปบัดนี้จะพากันเมือหนึ่งเห็ดจ้ะพากันเมือ
กลับบ้านจ้า
และหิวเข่าวหิวน้ำแล้วจ้ะเผื่อล่างเห็ดล่างหอนส่วนมากสิหนึ่งฟิตไว้จ้ะแล้วกลับไปถามผู้เฒ่านำว่าเห็ดนี้คืออะไรนอกจากเนื้อ
ล่างเฮ็ดหนึ่งเฮ็ด กินได้หรือบ่เนาะ
แม่นอกเหนือจากพี่น้องคอมเมนต์บอกจ้ะเอานะจ้าคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้เด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ในเด้อจ้าพบพ้อกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้องจ๋าสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า